ครับต่อคลิป ที่นางพญากำลัง ถือหามขึ้นมาในในขวดนะครับ ที่เอาใบไม้ใส่ คิดว่าเขาจะหามไปใส่ล้อเบิ้งครับ วันนี้รู้จักแล้วครับวันนี้ เขาหามไปใส่ ปรากฏว่าเขาหามขึ้นมาในขวดเนี่ยครับ ตอนนี้ หมดงานกับเขาอยู่ในขวดเรียบร้อยครับวันนี้ เข้าไปเบิดครับ ถึงนางพญา รอเบิงต่อไปอีกไหมครับวันนี้ ขวดนี้ฮ้านนี้ มีนางพญาครับ ที่มีรัง ที่มีหางเดี่ยวครับ ที่มีนางพญาที่ผมเอามาเลี้ยงอยู่นี่ เขาจะเป็นไข่แบบใด ที่มีนางพญามันที่ไข่แตกต่างหมู่ที่ซุมโมมีนางพญาบ่ ซุมโมมีนางพญาเขาก็มีไข่ใหญ่คือกัน แต่ว่าอันซุม ซุมนี่มีนางพญาครับมันสิเป็นไข่ต่างหมู่บ่มันสิเป็นไข่น้อยไข่ใหญ่หลายปานใดมันสิไข่น้อยไข่หลาย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอีกไหมครับเดี๋ยว ก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกไหมครับคันท่าคืบหน้าไปยังไงครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผู้สนใจเรื่องมดแดงครับกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้ผู้อื่นได้รู้จักน้ำครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ